สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวทุกทุกคนเนาะ วันนี้เป็นวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคน เสียงโศกเศร้าเนาะจาก แรงงานลาวที่ไปต่อพาสปอร์ตทุกคน คือแรงงานที่ลาวที่ไปต่อพาสปอร์ตเนี่ยคือคนที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนใบอนุญาตทำงานหรือว่า work permit เนาะเขาก็จะไป ต่อ วีซ่าท่องเที่ยวเพื่อรอทำ ทำ work permit เนาะแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็ต้องได้ไปทุกคนคือประเทศไทยให้ คนลาวเนาะที่ถือพาสปอร์ตท่องเที่ยวอยู่ได้สองเดือนก็ไปต่อครั้งหนึ่งนี่คือรถตู้เกิดอุบัติเหตุทุกคนอยู่ในรถตู้ก็ มีผู้โดยสารสิบเอ็ดคนเนาะแล้วก็โชเฟอร์คนหนึ่งรวมทั้งหมดสิบสาม สิบ สิบเอ็ด สิบสองคนเนาะ บาดเจ็บสิบเอ็ดคนแล้วก็เสียชีวิตคนหนึ่งบ่าวต้นก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องผู้เสียชีวิตด้วยนะครับทุกคน เนาะซึ่งน้องสาวเขาเป็นคนแขวงคำม่วนเมืองหนองบกทุกคน บ้านดอนเขียวเนาะบ่าวต้นก็แสดงความเสียใจกับครอบครัว เนาะแต่ละปีแต่ละปีเราก็จะได้ยินข่าวแบบนี้ แรงงานลาวที่ไปต่อวีซ่า เนาะรถตู้ชนกับรถบรรทุกทุกๆปีได้ยินข่าวเสียชีวิตทุกปีทุกปีทุกคน เนาะ คือ อาจจะมีคำถามว่าทำไมน้องๆพวกนี้เขาไม่ทำใบอนุญาตทำงานเนาะไม่ทำอนุญาตทำงานมันก็ มีองค์ประกอบหลายๆอย่างทุกคน เนาะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างบางคนก็เพิ่งมาเพิ่งเข้ามาทำงานเนาะเพิ่งเข้ามาทำงานก็ ยังไม่ได้ทำใบอนุญาตทำงานหรือว่าทำแล้วยังรอ ยังรอวีซ่าทำงานออกเนาะก่อนจะ วีซ่าทำงานก่อนจะออกก็ประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนทุกคนบางคนก็ไปต่อไปต่อพาสปอร์ตก่อนเพื่อรอตีวีซ่าทำงานเนาะ อ่า ถามว่าคนทำ เอ็ม โอ ยู หรือว่า Work Permit เยอะไหมเยอะทุกคน เยอะคือบ่าวต้นนี่ก็มานานแล้วเนาะคือบ่าวต้นคือแฟนบ่าวต้นนี่ก็มี Work Permit หรือว่าใบอนุญาตทำงานเป็นที่เรียบร้อย คือไม่ได้ไปแบบแบบน้องๆพวกนี้เนาะคือไม่ได้ไปน้องๆกับน้องๆพวกนี้เนาะบ่าวต้นก็อยากมาอ่าบอกน้องๆที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนาะที่ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ทำใบอนุญาตทำงาน ขอให้น้องๆทำใบอนุญาตทำงานให้มันถูกต้องเนาะให้มันถูกต้องหนึ่งคือลดความเสี่ยงอ่าเดินทางไกลกับรถตู้ทุกคนลดความเสี่ยงเดินทางไกลกับรถตู้แล้วก็สองประหยัดเงินด้วยสามทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายประเทศไทยเนาะคือการเราทำบัตรแรงงานเนี่ยมันดีหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าการรักษาพยาบาลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทางกรมแรงงานเขาออกมาให้เราก็จะได้ส่วนนั้นเนาะเราก็จะเซฟเงินเราไม่ได้ไปทุกๆสองเดือนไม่ได้ไปทุกๆสองเดือนไม่ได้ไป คือบ่าวต้นเนี่ยเก้าสิบวันจะไปรายงานตัวครั้งหนึ่งอยู่ที่ตมเขตพื้นที่ที่เราอยู่เนาะทุกคนคือไม่ได้เสียตังค์เนาะคือไม่ได้เสียตังค์คือง่ายมากเนาะถ้าเรามี work permit หรือว่าใบใบอนุญาตทำงาน แต่สำหรับใครไม่มีคนที่ถือพาสปอร์ตท่องเที่ยวก็จะเหมือนน้องๆกลุ่มนี้ครับเนาะที่ไปต่อทุกๆสองเดือนนะคนเรามันไม่ได้โชคดีตลอดทุกคนคือคืออ่าเคสน้องนี้เนาะน้องก็ได้เสียชีวิตทุกคน ซึ่งศพก็พ่อแม่ก็เอากลับภูมิลำเนาถึงประเทศลาวเป็นที่เรียบร้อยเนาะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ที่สูญเสียลูกสาวลูกสาวผู้เป็นที่รัก ผู้เป็นเสาหลักของบ้าน หาเงินส่งพ่อแม่ แต่สุดท้ายลูกก็เสียชีวิต มีคนลาวหลายๆคนสงสัยอีกว่าการเสียชีวิตในกรณีแบบนี้ คนลาวจะได้ค่าตอบแทนหรือว่าค่าชดเชยค่าทำศพอะไรไหมเนาะบ่าวต้นเชื่อเลยว่าประเทศไทยเขาให้นะครับทุกคน ประเทศไทยเขาให้เขาให้ แม้แต่บริษัทที่เป็นรถตู้ประกันภัยเขาก็จ่ายให้อยู่แล้วเนาะคือเขาไม่ได้ปล่อยปละละเลย คนไม่ว่าประเทศไหน มีคุณค่าเท่ากัน ประเทศไทยเขาไม่ปล่อยเนาะเขาจะเสียค่าสินไหมทดแทนให้ ทุกๆกรณีเนาะ แสดงความเสียใจกับพ่อแม่ด้วยนะครับทุกคนเนาะ บ่าวต้นก็อยากให้น้องๆทุกๆคนเนาะทำบัตรแรงงานให้มันถูกต้องตามกฎหมายให้มันเรียบร้อยเนาะนี่แหละทุกคนคือมันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วชีวิตของเรามันมีคุณค่า มันมีคุณค่ามากเนาะ มันมีคุณค่าจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนทำใบอนุญาตทำงานให้ถูกต้อง แล้วก็ฝากไปถึงเฒ่าแก่ด้วยครับเฒ่าแก่ที่มีคนงานเนาะก็ ทำใบอนุญาตทำงานให้เขาถูกต้องเพื่อ ลดความเสี่ยงเฒ่าแก่และลูกน้องทุกคนถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นมาก็เฒ่าแก่ก็ เดือดร้อนเช่นกันเนาะเดือดร้อนเพราะว่า เขาก็เป็นลูกน้อง เออเขาก็เป็นลูกน้องเพราะฉะนั้นแล้วต้นอยากให้เฒ่าแก่และลูกน้องคุยกันทำเอกสารให้มันถูกต้องเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะ ถ้าเราทำใบอนุญาตทำงานแล้ว คือ ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ตำรวจก็ไม่จับเรา เราก็จะอยู่แบบสบายๆน้องๆก็เช่นกันเนาะถ้ามีใบอนุญาตทำงานแล้ว น้องๆไม่ต้องกลัวอะไรเนาะถ้าน้องๆอ่าไม่ได้ทำผิดไม่ต้องกลัวอะไรเพราะว่าเราทำถูกต้องตามกฎหมาย อ่าคือบ่าวต้นเนี่ยบ่าวต้นไปไหนก็ได้ครับทุกคนบ่าวต้นมีอ่าเอกสารครบทุกอย่างไปไหนก็ได้เราไม่ต้อง คิดว่าโอ้กลัวตำรวจจับอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ครับ เรามีเราทำถูกต้องตามกฎหมายประเทศไทย ที่ วางกรอบให้เราอยู่เราก็ทำอยู่ในกรอบตรงนั้น เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วไปไหนไปไหนมาง่าย ไปง่ายมาง่ายสะดวกสบายมากทุกคนเนาะไปเปิดบัญชีธนาคารก็ได้ถ้าถ้าเรามี เอ็ม โอ ยู เนาะทุกคนคือเราไม่ต้องเก็บเงินสดเราเก็บเงินไว้ในบัญชีนี่แหละคือ ข้อดีของการทำ work permit หรือว่าใบอนุญาตทำงาน อืม บางคนอาจจะ มีประกันสังคมเนาะคลอดลูกค่ารักษาพยาบาลประกันอุบัติเหตุ โอ้เขาให้หลายอย่างทุกคนประเทศไทยเนาะให้หลายๆอย่างถ้าใครที่มีอ่า work permit หรือว่าใบอนุญาตทำงาน อืมกฎหมายก็คุ้มครองเรา เนาะไม่มันต่างกันนะกับอ่าวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าท่องเที่ยวก็คือคุณไม่ได้เข้ามาทำงานคุณเข้ามาเที่ยวเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้นายจ้างและก็ลูกจ้าง ทำให้มันถูกต้องทำให้มันถูกต้อง ไม่อยากให้ครอบครัวไม่อยากให้พ่อแม่เสียใจ ในภายหลังเราเราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนทุกคนป้องกันตัวเองไว้ก่อน คือเรามีใบอนุญาตทำงานเรากินข้าวนอนไปทำงานกินข้าวนอนไปทำงานแค่นั้นเราไม่ได้ไปเดินทางไกลเหมือน อ่าวีซ่าท่องเที่ยวมันก็จะดีดีเฉพาะตัวเราและก็นายจ้าง เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องบอต้นก็จะออกมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้อง ซึ่งเสียเสาหลัก อ่า หาเงินในประเทศไทย ส่งเงินให้พ่อให้แม่ทุกเดือน มาวันหนึ่งลูกสาวผู้เป็นที่รักก็จากไป ขอแสดงความเสียใจกับพ่อกับแม่ และก็น้องๆทุกคนก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทำให้สิ่งให้มันถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่าง และมันจะดีขึ้นเอง สวัสดีครับผม